โอเคครับ สวัสดีด้วยครับ สวัสดี เพื่อนๆทุกท่านนะครับ สวัสดีคนที่ชื่นชอบ ในการตกกุ้งแล้วก็ตกปลานะ วันนี้เฉพาะกิจนี่เดี๋ยวผมให้ดูว่าผมอยู่ที่ไหน มาด่วนเลยนะ นี่ เขาว่ามันมีงานนะ อืมไปเดี๋ยวผมจะพาไปดูเลย ยาวๆ ยังไม่ต้องตัดนะครับ เปิดหัว บันไดนะครับ เดี๋ยวผมจะพามาดู ผมมาเกือบทุกปีนะ กับงาน อะไรสักอย่างเนี่ย <laughs> อะไรนะ อะไร E F F F T T เนี่ยนะครับ ลงบันไดด้านล่างมา งานจัดขึ้นที่เซนทรัลบางนานะครับ อ้าวพี่ต้อมสวัสดี ไปไหนอะ งานจัดขึ้นที่เซนทรัลบางนานะ นี่นะครับทางเข้า อยู่ด้านหน้าเลย ขวามือจะเป็นบูธชิมาโน่นะครับ ปีก่อนผมมาโดนโซเดียสไปคันหนึ่งนะครับ แล้วก็ซ้ายมือก็น่าจะเป็นบูธของชิมาโน่เหมือนกัน ส่วนคันตกกุ้งเราอ่ะน่าจะอยู่ข้างใน นะครับ ผมไม่รู้ว่ามันเป็นยังไงด้วยนะครับ ว่า เขาเรียกอะไรนะ มาเอากระแสหน่อยดิ ดูดิวงการตกกุ้งกูเป็นไงบ้าง เดี๋ยวพาไปดูข้างในตามนู้น
แม่ไม่รู้ไม่เข้าใจ
อืม เหมือนเดิมนะ ส่วนใหญ่ที่ผมมาเมื่อปีก่อนๆก็จะเป็นสายตกปลา นะครับ ที่ ที่ผมว่าเขาค่อนข้างเยอะ เยอะกว่าตกกุ้งนะครับในบูธตกกุ้งก็มี ของไททันนะครับสำหรับงาน ที่บางนานะ เนี่ยสำหรับสายที่ชื่นชอบตกกุ้งก็มีนะครับ จะเป็นของค่าย ไททันเขานะครับ จะเป็น เมื่อก่อนผมก็ใช้นะครับสำหรับคันตกกุ้งไททันนะ อืม แล้วก็จะมีไอ้ตัวนี้นะครับ ตัวนี้หลายคนถามเอาไว้ทำอะไรนะเขาเอาไว้พันด้ามคัน นะครับ มันกระชับมือขึ้นนะครับ มันก็จะมีเป็นสีกับไม่ใช่สี นะครับสำหรับค่ายไททันนะครับ งานน่าจะมีถึงวันนี้หรือวันซืนผมไม่แน่ใจนะครับ อันเนี้ยเป็นคลิปด่วนนะครับ แล้วก็จะเป็นคันตกปลา ก็น่าจะเป็นค่ายไททันเหมือนกันหรือเปล่า อ่าโอเคคันตกปลาก็เป็นค่ายไททันเหมือนกัน ส่วนค่ายอื่นๆผมยังไม่เจอนะครับ ผมก็เดินแลดไปเรื่อยนะครับ แล้วก็หลักๆที่จะมาก็คงจะมาหาดู ผู้หญิงนะครับก็ตอนนี้ก็ยัง ยังไม่เจอนะ แต่เดินดูนะผู้หญิงกูมันเป็นอยู่ยากจังวะ นั่นข้างหน้าผมเจอบูธ The Fisher นะครับ น่าจะเป็น The Fisher กับไอยาลานะครับ เดี๋ยวผมเข้าไปทักทายกันที่ค่ายของไอยาลานะครับไอยาลาหลายๆคนที่ ที่บ้านตกกุ้งอ่ะนะครับน่าจะรู้จักกันอยู่แล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นพวกคันกินนารีหรือช้างทั้งหลายช้างขาวช้างน้ำนะครับรวมถึง ช้างดำนะครับแล้วก็ผมได้ข่าวมาล่าสุดนะครับว่าเขามีผลิตภัณฑ์ตัวใหม่ หัวเชื้อ อ่านว่าอะไรก็ไม่รู้ <laughs> อ่านไม่ออกเดี๋ยวพี่โน้ตด่ากูอีกไอ้เหี้ย มันอ่านไม่ออกนะครับแล้วก็นี่ผม ลักไก่ถ่ายให้นะครับ คอยดูนะ คันตกกุ้งที่จะมาใหม่ เร็วๆนี้นะครับจากค่ายไอยาลานะครับเปลี่ยนเป็น เอราวัณนะครับโอเคนะในในนี้คัน demo เนี่ยขวาจะเป็น หนึ่งจุดห้า ซ้ายจะเป็น หนึ่งจุดแปด นะครับแต่ว่าเท่าที่สอบถามนะครับระยะจริงที่ออกมาน่าจะเป็น หนึ่งจุดหก นะครับเท่าที่ผมเช็คนะ เดี๋ยวผมให้ดู เปลี่ยนนะจากไอยาลานะครับเราจะใช้เอราวัณแทนนะครับเอราวัณก็คือนี่แหละที่เราเห็นกันนะครับโลโก้ช้างสามเสียนนะครับของสายสมุทรปราการน่าจะรู้จักกันดีนะครับกับ เอราวัณนะตัวนี้เป็น หนึ่งจุดแปด นะครับแต่ว่ามันจะออกเป็นอะไรพี่โน้ต หนึ่งจุดหก ใช่ไหม
ขออนุญาตนะครับอ่าบอกอีกทีหนึ่งขอแก้นิดนึง
ได้พี่โน้ตว่า
คือ เราจะกลับมาใช้เป็นอายาลา
ครับพี่โน้ต
อ่า
ไม่พี่
อ่าครับผมคือเราจะกลับมาใช้เป็นอายาลานะครับตรงนี้เราเป็นโลโก้อายาลาเลยแล้วก็กินตรงนี้อายาลาครับผมจะมีความยาวเดียวคือเมตรหกใช่ครับผมนี่เลย
ครับพี่ ฮะ ครับ หนึ่งจุดหกอ่ะ โอเค
ครับผม
อันนี้มีเปิดจองไหมพี่โน้ตเร็วๆนี้
ตอนนี้ตอนนี้อยู่ที่ร้านค้าหมดแล้วครับ
ครับ
ก็ไปต้องไปดูเดี๋ยวผมจะสรุปร้านค้าให้อีกทีนึงว่าที่ไหนมีบ้างนะครับ
ครับ ครับ
ก็อีกประมาณสองเดือนของมาครับ
ครับ
อ่ารอกันได้เลย
ได้เลยขอบคุณพี่โน้ตพี่โน้ตฝากไอตัวผลิตภัณฑ์หัวเรื่องหัวเชื้อด้วย
ครับผม ครับผม
เมื่อกี้ผมอ่านไม่ออกบอกคนดูแล้วแต่ผมอ่านไม่ออกไม่รู้ชื่ออะไร
อ่า หัวเชื้อ หัวเชื้อจะมีอันนี้เป็น Magic Drop นะครับจะมีเป็นหัวเชื้อผงแล้วก็เป็นทั้งหมดตอนนี้มีสูตรทั้งหมดห้าสูตร
ครับ ครับ
มี original
ครับ
ครับผมอันนี้จะเป็นเบคอน
ได้ฮะ
อ่าอะไรเนี่ยอันนี้ concentrate อ่าแต่อันนี้จะเป็นแบบเป็นหัวอาหารกุ้งอ่า
อ่า
อ่าอันนี้จะ เป็นเป็นเพิ่มโปรตีนนะครับโปรตีนนะฮะแล้วก็อันนี้เป็นน้ำมันปลา
ครับผม อ่า
อ่าอันนี้เป็นมาใหม่เลยห้าสูตร
ห้าสูตรนะครับภายใต้แบรนด์ชื่ออะไรพี่โน้ตขออีกรอบ
ครับผม เป็นไอยาลาครับผมไอยาลา
อ่า
Magic Drop
Magic Drop
ครับผมอันนี้เป็น Magic Drop
อ่าโอเค อ่านไม่ออก <laughs> ก็เลยหวังพึ่งพี่โน้ตไปก่อนแล้วกัน
อ่าฮะ ครับผม
โอเค
ครับผม
โอเคครับขอบคุณพี่โน้ตมากครับวันนี้ขอบคุณครับ
ครับ ขอบคุณครับ
ครับพี่โน้ต ก็ต้องให้พี่โน้ตมาอธิบายนะครับเพราะว่าผมไม่รู้เรื่องนะ <laughs> ไอ้เหี้ยกระเมลมึงตกกุ้งยังไงของมึงวะมึงตกกุ้งแต่มึงไม่รู้นี่ผมเจอคนดังอีกหนึ่งคน นี่ผมเจอโกยงนะครับโกยงหวัดดีพี่หน่อยหวัดดี
ครับ
ตกกุ้งไม่ค่อยเก่งนะครับสองคนนี้นะเขาก็เน้นตกให้เด็กมันดู
ตกให้เด็กมันดู
ล่าสุดผลงานมีสองถ้วยนะ ผมหุ้นไปด้วยยังไม่ได้ค่าคันคืนเลย
แหม
โอเคนะโอเคก็วันเนี้ยอย่างที่บอกผมมาอยู่ที่เซนทรัลบางนานะครับมันมีงานของคนที่ ชอบตกกุ้งแล้วก็ชอบตกปลาด้วยนะครับก็เลยแวบมาถ่ายคลิปด่วนให้หน่อยนะครับอยู่ที่บูธของไอยาลาแล้วก็โทษครับ The Fisher นะครับ เดี๋ยวผมพาไปดูคันของ The Fisher นะครับเพราะว่า เขาเรียกอะไรนะหญิง <laughs> เดี๋ยวผมพาไปดูอีกหนึ่งคันนะครับที่ผมเห็นอยู่แวบๆนะครับในโซเชียลนะหลายคนน่าจะเคยเห็นนะครับกับคัน เพราะพริ้งนะไม่ต้องถามนะเพราะพริ้งทำไมไม่เป็นสีเขียวชื่อก็บอกอยู่แล้วนะครับเพราะพริ้งนะที่ผมเห็นมี หนึ่งจุดห้า และ หนึ่งจุดแปด นะครับใครสนใจก็เข้ามาได้นะครับที่เซ็นทรัลบางนาหรือไปที่ร้าน The Fisher นะครับเดี๋ยวผมขึ้นหน้าเพจของ The Fisher เอาไว้ให้นะครับส่วน นี่อีกคันหนึ่งอันเนี้ยผมเห็นเมื่อเมื่อเมื่อเช้านะครับก่อนที่ผมจะออกมานะผมเห็นมีคนโพสต์ถึงอยู่นะครับกับคันส่วนราคา เนี่ย ราคาตามป้ายเลย เอาง่ายๆ หนึ่งจุดห้า แปดร้อย หนึ่งจุดแปด แปดร้อยห้าสิบ นะครับเลยนะราคาไม่ได้แพงนะก็คือกำตังมาแล้วก็ซื้อถือกลับได้เลยนะครับทั้งสองรุ่นนะ นี่ อืมวันนี้กูจะเล่นอะไรกลับบ้างวะเนี่ยนะอันนี้เป็นคลิปด่วนนะครับผมก็เลยเข้ามาตัดให้ก่อนนะครับผมขอรบกวนนิดนึง เร เยอะนะ สำหรับ สายตกกุ้งอ่ะผมว่าปีนี้มันมันเยอะกว่าปีก่อนๆนะครับปีที่แล้วผมมาแล้วรู้สึกว่า มันไม่ได้คึกคืน แบบนี้นะครับรู้สึกว่าปีนี้ กระแสตกกุ้งค่อนข้างมานะครับมันน่าจะสู้กระแสตกปลาได้ได้ประมาณนึงนะครับเพราะว่าหลังจากที่เราปั่นมาแล้วเขาเรียกอะไรนะขยี้มาแล้วแมตช์แข่งก็เอาให้ดูแล้วนะครับผมว่างานตกกุ้งนี่ ต้องกลับมาได้แล้วแหละนะครับเพราะว่าเมื่อก่อนมาตกกุ้งมีน้อยนะครับจำนวนตกกุ้ง คนมีน้อยนะครับทางหน้าร้านเขาก็มีโปรโมชั่นให้เดี๋ยวผมกลับกล้องให้ดู นี่นะ เขาก็มีกิจกรรมนะครับขอท้าวางเหรียญไม่หล่นรับฟรี สายกันฟันปลามันคืออะไรวะสายกันฟันปลา <laughs> ไม่รู้จัก นี่นะ นี่เขาก็มีกิจกรรมให้นะครับเยอะแยะเลยนะครับกับหน้าบูธของ The Fisher นะครับเดี๋ยว The Fisher รู้สึกว่าแถวบ้านผมจะใกล้โซนบางพี เดี๋ยวผมขึ้นหน้าเพจร้านเอาไว้ให้นะครับใครเข้ามาดูก็ ไปทักถามทางหน้าเพจร้านได้เลยนะครับนี่อันนี้เป็นพรีเซนเตอร์นะครับสองสาว สำหรับคันเพราะพิงค์นะครับ เห็นนะ เห็นแล้วก็ชื่นใจนะ เห็นแล้วก็ชื่นใจนะแล้วก็อย่าลืมนะครับในส่วนของเอราวัณนะครับที่พี่โน้ตอัปเดตให้เมื่อกี้นะครับที่ผมคุยกันนะรุ่นใหม่จะไม่ได้ใช้ชื่อไอยาลาแล้วไอยาลาจะปิดจบที่น่าจะเป็นพวกแก๊งช้างดำนะครับตัว limited ตัวสุดท้ายนะครับแล้วก็จะโยกเลยเปลี่ยนจากคำว่าไอยาลาเป็นเอราวัณนะครับนับจากนี้นะเป็นเอราวัณคันก็จะเป็นคันสีดำที่ให้เห็นนะครับอัปเดตล่าสุดแล้วของพี่โน้ตแจ้งว่าอยู่หน้าร้านนะครับไม่น่าจะเปิดให้จองเพิ่มเติมเพราะว่างานเข้าหน้าร้านหมดแล้วนะครับเป็นระยะ หนึ่งจุดหก ระยะเดียวนะครับไม่มี หนึ่งจุดแปด กับ หนึ่งจุดห้า นะครับโอเคนะเป็นประมาณนี้ตามโน้ตนี่ เขามีให้ลองเวทคันด้วยนะนี่เนี่ย คือคือทางปลาย ปลายสายอ่ะเขาจะใส่ตะกั่วถ่วงเอาไว้นะครับแล้วเราสนใจคันรุ่นไหนก็ไปยกช่างดูนะครับมันจะได้ดู action คันดู weight คันนะครับความชอบนะแข็งอ่อนก็เอาไปดูเนี่ยนะครับเนี่ยอย่างที่เจ้าหน้าที่เขา test ให้เนี่ย เนี่ยเขาจะเอาไว้ test ให้ดูนะครับ เห็นนะเออมันก็เจ๋งดีนะอืม จะได้ไม่ต้องถามนะแข็งอ่อนครับพี่ไปยกเอานะยกเอาเดี๋ยวมึงก็รู้เลยเดี๋ยวผมตัดไปดูในส่วนอื่นๆให้ไม่แน่ใจว่าบูธอื่นจะมีหรือเปล่านะเกี่ยวกับคันและอุปกรณ์ตกกุ้งของเราตามนู้นขอบคุณครับ มาแล้วก็ในส่วนอื่นๆนะครับของ ของคนที่ชอบตกปลานะครับถ้าเป็นโซนเนี้ยผมเห็นเขาจะมี เทปพันสายไฟนะครับอยู่ม้วนหนึ่งแล้วก็ จะเป็นคันเบสนะครับแล้วก็เหมือนกับทอยเหยื่อให้ลงในกระป๋องนะครับผมไม่แน่ใจว่ามีกิจกรรม อะไรหรือเปล่านะครับว่าถ้าเราเอาลงแล้วเราจะได้อะไรหรือเปล่านะครับก็ไม่รู้นะแล้วก็ที่ผมเห็นเห็นเท่าที่เดินนะวันนี้ ที่ผมมาถ่ายคือวันที่สิบ สิบเอ็ดนะครับ วันนี้วันที่สิบเอ็ดเอ้ยสิบสองอ่ะดิวันนี้วันที่สิบสองงานจบพรุ่งนี้สิบสามนะครับคลิปนี้น่าจะลงสิบสามนะขออภัยด้วยตอนแรกผมคิดว่าคลิป นึกว่างานอ่ะมันจะจบสักวันที่สิบสี่ สิบห้านะครับก็เลย เขาเรียกอะไรนะประมาทนะครับไม่ได้รีบ มาถ่ายคลิปให้นะครับสำหรับสายเรือไฟเบอร์ก็มีนะครับราคาก็เป็นโปรโมชั่นนะครับย้ำอีกรอบหนึ่งนะงานจบวันพรุ่งนี้นะครับวันที่สิบสามนะครับคลิปที่ผมถ่ายคือสิบสองนะครับผมว่าน่าจะออนวันที่เขาหมดงานพอดีคือวันพรุ่งนี้แหละเพราะว่าผมจะตัดด่วนให้นะครับเผื่อ หลายๆคน ไม่ไม่ค่อยได้มีโอกาสได้มานะครับกับไอ้มหกรรม งานบ้าแดดนะครับไม่ว่าจะเป็นสายตกปลาก็ตากแดดนะ ตกกุ้งก็เป็นแดดแต่มันแดดบ่อนะมันไม่ร้อนเท่าไหร่นะครับตกปลายังเยอะเหมือนเดิมนะครับคึกคักเหมือนเดิมนะครับแต่ดูจากจำนวนคนแล้วผมว่า น่าจะอั้นนะครับอั้นมาพรุ่งนี้กันนะครับพรุ่งนี้น่าจะเยอะกว่านี้เพราะว่าส่วนใหญ่เขารู้อยู่แล้วนะสายที่มากันบ่อยๆจะรู้อยู่แล้วว่าพรุ่งนี้วันสุดท้ายนะครับเขาจะเซลล์นะ ส่วนใหญ่จริงอันนี้มันเป็นเหลี่ยมนะครับก็ฝากอุดหนุนหน่อยนะครับอย่าไปรอให้เขาเซลล์กันเยอะเราจะได้มีกิจกรรมดีๆแล้วก็ งานดีๆแบบนี้บ่อยๆนะครับก็ ซื้อราคาเต็มบ้างเถอะนะครับอย่าไปให้เขาลดราคาเยอะเออเกรงใจเขานะครับแล้วก็นี่อย่างที่ มัน เขาเรียกอะไรอ๋อบูธกรุงธนสปอร์ตก็มานะครับร้านเก่าแก่เลยนะของกรุงธนสปอร์ตก็มาลุงโอผมไม่เห็นนะแต่ผมเห็นแวบๆว่าเขาอยู่ซ้ายนะเดี๋ยวผมลองเช็คให้ว่าทางลุงโออยู่ไหนนะครับกับคนที่ชื่นชอบตกกุ้งนะแต่เมื่อกี้ผมไปถามพี่โน้ตมาพี่โน้ตอัยลาน่ะของอันลัวพี่โน้ตบอกมันมีอะไรตกกุ้งตกกุ้งสักอย่างไม่รู้น่ะ เดี๋ยวผมไปดูสิเดี๋ยวผมไปหาเดินดูสิเนี่ย ผมต้องเดินช่องนี้ช่องนี้ผมยังไม่ได้เดินนะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะ อืม งานนี้ผมยังไม่ได้เสียตังค์เลย <laughs> ไอ้ยมมาเดินเดี๋ยวผมยังไม่รู้เลยผมจะซื้ออะไรนะอืม ไม่รู้จะซื้ออะไรนะหลายๆแบรนด์หลายๆค่ายก็มากันครบ นะครับไม่ว่าจะเป็นคัน จะตกกุ้งตก ปลาตกปลาหมึกจะตีเหยื่อปลอมนะครับปลายางก็มานะครับมัสตาร์ดนะถ้าอ่านชื่อผิดขอโทษนะครับภาษาอังกฤษผมโง่ แล้วก็โคตรเซียนโคตรเซียนไม่รู้เขาคืออะไรนะต้องขออภัยด้วยนี่ ของจ่าออฟก็มีนะครับกับ กล่องนะ เออล่ะ นี่นะ เดี๋ยวนะเออคนเยอะล่ะตรงนี้เขามีอะไรกันนี่ อ๋อผมเจอแล้วลุงโออยู่นี่เองนะครับ อืม ก็ นี่เดี๋ยวผมช่อยให้ นี่นะบูธของ ลุงโอนะครับเทค เทคอะไรกันเทคเกิลนะครับนี่นะของลุงโอเขาก็มีนะครับกับคันตกกุ้งนะครับลงบันไดมาเลี้ยวซ้ายแล้วก็ตรงมาจะอยู่ซ้ายมือนะครับ แอล ที จี นะคันตกกุ้งลุงโอก็พอมีอยู่บ้างนะครับกับคนที่ชอบแล้วก็ อยากหาซื้ออุปกรณ์ตกกุ้งเนี่ยอย่าลืมนะงานจบวันพรุ่งนี้วันที่สิบสามนะครับแล้ว ท่านอยู่แหละอืมท่านอยู่คลิปนี้ผมน่าจะลงพรุ่งนี้เช้า บ่ายมาทันนะครับกลางคืนเขาเซลล์พอดีอ่ะ ต้องขอโทษด้วยนะครับที่ไม่ได้โอ้เยอะนะ สายตกปลาบานเลย นะครับเพียบเลยนะกับสายตกปลานะ โอ้ยคันบานตะเกียงเลยนะอืม เออมีหมื่นหมดหมื่นอ่ะ <laughs> มีแสนหมดแสนนะไองานแบบนี้เนี่ย บอกเลยนะครับโอเคเดี๋ยวผมไปสรุปตรงด้านหน้าให้อีกรอบนึงตามนู้นขอบคุณครับอ้าวสวัสดีครับ
สวัสดีครับ ติดตามอยู่ติดตามอยู่
ของตกกุ้งบานเลยข้างในเชิญเลย โอเคก็เป็นประมาณนี้นะครับกับงานเดี๋ยวผมไปดูป้ายข้างหน้านะครับ ไอ้เหี้ยมาถ่ายยันจบแล้วผมยังไม่รู้เลยว่างานเขาชื่องานอะไร <laughs> กูจะหลุดหนักคาเมลไอ้เหี้ยมึงมึงไม่น่าเลยนะนี่ด้านหลัง งานอะไรวะผมอะไรรอบนึง นี่อะไรมิดมิดเนี่ยแหละเนี่ยงานเนี่ยเอองานเนี้ย <laughs> จบเรียบร้อยนะครับกับการ เขาเรียกอะไรนะนอกสถานที่ถ่ายทำคลิปนะเมื่อกี้ผมก็ เดินถ่ายไปอัดไปนะครับคนเขาก็ก็มองนะเยี่ยนี่ใครวะ ไม่กูไม่รู้จักมึงว่ามึงมึงดังเหรอนะครับไม่ได้ดังนะครับก็เพียงแค่เส้นสั้นแล้วกันเอาเป็นว่าเป็นประมาณนี้นะครับกับงาน ของเซ็นทรัลบางนา งานที่รวมอุปกรณ์ตกปลาตกกุ้งทะเลปลาหมึกนะครับไส้เดือนกิ้งกืออะไรเขารวมมาไว้ให้หมดแล้วงานจบพรุ่งนี้วันที่สิบสามนะครับวันนี้เป็นวันที่สิบสองนะคลิปนี้เดี๋ยวผม ว่าจะทำด่วนพรุ่งนี้น่าจะได้ลงได้เลยนะครับโอเคใครเข้ามาดูแล้วฝากกดติดตามเป็นกำลังใจกันด้วยนะครับคลิปนี้ลาไปก่อนบ๊ายบายปูนปูนขอบคุณครับสวัสดีครับ